สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้ผมมากับ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ
ใช่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่อง JN ชัยนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรครับเพื่อน
ไปตั้งแคมป์ที่ป่าดิบ
ไปตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์นะครับ
ชื้นเลยนะพี่ๆแต่ว่าเราตอนนี้นะเราเพิ่งจะขึ้นขึ้นเขาเลยนะครับก็ถึงว่ายังไม่ถึงในป่าลึกนะเพิ่ง
ใช่ยังไม่ถึงไหนเลย
ยัง
ใช่ครับ
จะ
อยู่ตีนเขาอยู่นะ
มาต้นต้นทางนะนะผู้ชมนะแล้วก็เราเนี่ยมากันสามคนเลยนะครับน้องพี่ๆโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ก็ระหว่างทางครับพี่ๆเราเนี่ยจะเดินไปด้วยหาหน่อไม้ไปกินด้วยนะครับผม
หน่อไม้ไปเลยใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เห็ดขึ้นนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเจอเราก็จะเด็ดไปกิน แล้วก็ไปทำกับข้าวที่นู่นด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมขอ
ก็ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
คนละหนึ่ง
ไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผม
หนึ่งไลค์ โอเคครับผม งั้นเราไปกันเลยครับ
ไปครับ
let's go
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ถึงว่าตอนนี้เรายัง
ระหว่างทางเราก็ต้องหาหน่อไม้หาเห็ดไปอะ
ครับ เสียงมากมายเลยนะครับผู้ชมเสียงรบกวน เสียงรถนะครับผมนะแต่ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับผมดูด้วยที่นี่นะครับกำลังจะขึ้นเขานะ
มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น
เอ๊ะ
แบบตีนเข่าอยู่นะ
ก็ผมได้พาน้องๆมาป่าดิบชื้นครั้งแรกเลยนะพี่เนาะไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปถึงไหนนะครับ นี่ครับก็ได้เจอกับหน่องไม้แล้วนะครับ ผมนี่ เพื่อนเจอแล้วจัดการดิเพื่อน
เฮ้ยหน่อไม้อะ มีดอะ
นี่หักเลยใช่นี่หักเลย
หักเลยนะ
นี่ครับผมหักเลยนะ
นี่ครับ
สองอันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่อื่นกันแล้วนะครับผม ไป ไปเพื่อน
นี่ไง
แล้วก็เมื่อคืนฝนน่าจะตกสดๆร้อนๆเลยนะพี่พี่ๆนะเดี๋ยวเราไปกันมีเปล่าวะเนี่ยมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราก็น่าจะได้ทำแกงหน่อไม้กันนะ
ใช่ครับ
ดูครับ
แต่น่าจะมีเมนูหน่องไม้นะครับคือแบบจากเข้าป่าเนี่ยลำบากมาก ๆ เลยนะครับ ต้องมุดโคมุดดินเลยนะพี่นะก็ผมเราอยู่ในป่าลึกๆนะครับผม
ครับ
โอเคพาท่านผู้ชมเรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ผมก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะเพิ่งจะเดินทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เราต้องขึ้นไปป่าดิบชื้นเลยนะ
ใช่ครับมาดิบชื้นมันจะเป็นป่าที่เปียกตลอดเวลาเลยนะ
ใช่
เพื่อนแล้วก็มีคนหานรอยหน่องไม้ด้วยแหละ เห็นปะ
เฮ้ย เจอครับ นี่เขาน่าจะเอาไปขายนะไม่ก็เอาไปดำรงชีวิตในครอบครัวเขา
ใช่ขึ้นทางไกลเลยนะ
คือทางไหน
ระวังงูระวังสัตว์มีพิษด้วยนะผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นกันต่อเลยนะครับไป
ทางนู้น
ก็ยุงเยอะมากๆเลยนะครับ
โอเคครับเรามาได้ครึ่งทางกันแล้ว
ก็คือเพื่อนเนี่ยโดนยุงกัดเละเลยนะครับพี่ ผมก็ให้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลยนะ คือเขาเนี่ยไม่ยอมใส่มานะท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็น อ่า เวลาเราพูดเขาก็อาจจะไม่เชื่อนะครับว่ายุงเยอะนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ยุงกัดเต็มตัวเลย
คือแบบโอ้ไกลมากๆเลยแต่ก็ยังได้ยินเสียงรถอยู่นะพี่
ดู เขาคอสูงครับ
อุ้ยนี่รอยเท้าเหรอครับเพื่อน
เดินทางมานะครับ
เอ้า เหมือนรอยเท้าหมูป่าเลยนะดูดิ เหมือนรอยเท้าหมูป่าเลยนะผู้ชมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยเพื่อน
ดูครับคนก็จะมาหาหน่อไม้กันนะ
โอ้ยระวังกำดักนะนี่นี่นี่เหมือนมีคนหาหน่องไม้ เหมือนเราจะไม่เจอแล้วแหละตรงนี้นะ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะ
นี่นะครับผมคือบอกเพื่อนบอกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางได้ครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วนะผู้ชม
โห
ไป
เดินได้มา
ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะ อันนี้ก็เดินมาได้ระยะหนึ่งละ
เนี่ย
ไกลพอสมควรครับ ทุกคน ไปกันครับ
ก็เราก็เดิน
เหมือนได้ยินเสียงคนจากข้างบนอะ
อ๋อ ได้ยินเสียงเลยปะเหมือนมีคนเรียกเราอะเรียกใครอะไรสักอย่างอะ
เนี่ยเหมือนเรียกจากข้างบนอะไปไปไป
ดูว่าคนที่มาหาหน่อไม้เปล่า
ไม่รู้อะ
ไปลองไปดู
มากันเถอะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้
ตอนนี้เหมือนเราจะหาทางไม่เจอแล้วนะครับชม
เรา
ไปเดินรถทางนี้ดีกว่า
โดนเท่าลงแล้วมั้ง
ไม่รู้ มีทางหลงเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผู้ชมเหมือนจะหลงทางแล้วนะผู้ชมหาเส้นทางไม่เจอนะครับผม
ครับ
เฮ้ยเพื่อนมึงได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะ
เสียงจากข้างบนไง เฮ้ย ดีละ
ฮะ
จากข้างบนอะ
ได้ยินปะ
ดีดี
ไม่ได้ยินเหมือน เหมือนคนหาดอกไม้หน่อไม้ตะโกนเรียกกันนะนะผู้ชม
เขาตะโกนเรียก
เสียงเพลงคือแบบฝั่งฝั่งอ่าที่หนึ่งแบบมีความสุขแต่เช้าแล้วนะผู้ชม คือแบบอะขออภัยนะคือคือเขาเนี่ยเรายิ่งปีนสูงครับมันยิ่งได้ยินเสียงข้างล่างนะทุกคน
ใช่ครับเสียงมันดังมาจากข้างล่างนู่นเลยนะตีนเข่าเลยนะทุกคน
คือเราเราเดินมาสูงมากๆเลยนะดูดิท่านผู้ชม
เหนื่อยไหมเพื่อน
เหนื่อยอยู่ก็พอได้นะ มันเหมือนเราล้อมแบกอะไรหลายอย่างนะผู้ชมเฮ้ยฟังดิฟังดิ เหมือนมีคนเรียกกันนะอ๋อได้ยินป่ะ
เสียงคนพูดชื่อ
เฮ้ยเราต้องระวังตัวนะเดี๋ยวเผื่อมีโจรหรือว่ามีอะไร
ใช่ใช่
คนสติไม่ดีอ่าคิดไม่ดีกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะพี่นี่ได้ยินปะเหมือนเราจะได้ยินเสียงข้างหน้าก่อนนะคนมารับลงเขารีสอร์ทอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
อันตรายด้วย เออ
คือตอนนี้เราปีนเขาสูงมากๆเลยนะครับ
โอ้
ก็จะได้ยินเสียงข้างล่างอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยเสียงเฮ้ยใครเดินวะ
เฮ้ย ไหน
ไม่เหมือนคนคนหาหาหน่อไม้นะน่าดังมาจากฝั่งนู้น
ไปลองไปดูกัน
ไป เหมือนเราหลงทางว่ะเพื่อน
เราลองมาถามทางกันไหม
นี่น่าจะเป็นรอยเก้งเฮ้ยเจอเถาวัลย์ด้วยท่านผู้ชมทางนี้ป่ะเพื่อน
ไปไป
เหมือนจะมีทาง
เฮ้ยเนี่ยทาง
เจอยัง
น่าเป็นทางนี้นะ ทางจะไม่ค่อยเห็นทุกคน
แล้วก็
มันจะลางๆ
อันนี้ที่พอสูงนะผมก็จะได้ยินเสียงตลอดเลยนะครับ
อันนี้เป็นเหมืองแร่เก่านะทุกคน
ตลอดเวลาเลยนะครับ
นี่ ตรงนี้เป็นเหมืองแร่เก่าเลยนะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเหมืองแร่เก่านะผู้ชม นี่นะครับ เหมือง
เฮ้ย เจอแคมป์ใครวะเพื่อน
อะไร
นั่นน่ะ
แค่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะเจอผ้าไฟฟ้า
อ๋อแคมใคร
ไม่รู้ แคมป์โจรหรือเปล่า เฮ้ย
แคมเหรอ
ทุกคนเจอผ้าใบไหม
แคมใครวะ
เฮ้ยเป็นแคมป์เรืออะไรอะนั่นน่ะ
แคมเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เป็นแคมป์เก่าอะแคมป์ใครอะ
ลองซูมให้ทุกคนดูนะ
เหมือนมีคนมานอนเมื่อคืนตรงนี้ป่ะ
ไป ลองไปดูกันเบาๆนะ
ตอนนี้เราก็มาได้สักครึ่งทางแล้วนะครับชม ก็ได้เจอกับสบายใครก็ไม่รู้นะเขาเหมือนจะมีคนมานอนค้างหรือเปล่า เจอเพื่อนมีใครอยู่ปะ
ไม่มีคนอยู่นะ แต่เขาเอาไว้ทำอะไรอะ
น่าจะพักผ่อน
เฮ้ยระวังกำดักนะ
เฮ้ย มีกำดักเหรอ
มีกำดักหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องระวังกำดักนะ
เพราะที่แถวนี้นะครับ แบบว่าคนมาดักหมูป่า ดักเก้งเยอะนะ
ใช่ใช่ต้องระวัง
เอ้อก็ทำไว้เพื่ออะไรอะ ทุกคน ทุกคนดู
ที่ผมต้องตั้งกล้องตลอดเวลาเพราะว่าผมจะหาเห็ดด้วยนะท่านผู้ชมเผื่อ เราถ่ายโดนเห็ดแบบจังๆอย่างเงี้ยมันดูแบบถูกไฟมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ป่าป่าดิบชื้นแล้วนะพี่ๆนี่นะครับเนาะคือแบบตรงนี้จะเป็นป่ารั่วนะครับ
ป่าดิบชื้น นี่
ก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะมาอธิบายนะครับ ระหว่างเขตป่ารั่วกับป่าดิบชื้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ
มันจะคนละแบบเลยนะครับ
ป่ารั่วคือจะมีไม้ไผ่
อันนี้จะมีแต่ไม้ไผ่นะ
ใช่ใช่ครับผมเล็กๆแล้วก็
แต่ถ้าดิบชื้นก็มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
ข้างล่างจะมีด้วยใบไม้ แล้วก็พวกใบไม้ไม้ไผ่นะครับผม
นี่นะ
ส่วนป่าดิบชื้นน่ะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ จะเต็มด้วยดอกดอกไม้หรือว่า ต้นไม้
ธรรมชาติ
ต่างๆนะครับพี่ๆแล้วก็พื้นเปียกๆใช่เหมือนมันแบ่งแบ่งเขตไว้อยู่แล้วเพื่อนนี่
นี่เหมือนเหมือนแบ่งเขตไว้เลยนะทุกคน เหมือนแบ่งเขตแล้ว ฝั่งฝั่งไผ่มันจะโล่งนะ แต่ฝั่งนี้มันก็จะเป็นหญ้าขึ้นแบบรกเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนใครเรียกกันวะเมื่อกี้อะ
ไม่รู้อะ
ไดีเสียงเรียกปะ
ดีน
เหมือนเขาเรียกว่าเอออยู่ไหนอะไรประมาณนี้แบบดังมาจากไกลๆเลยท่านผู้ชมนะ
ดีนปะ
หรือว่าน่าจะเป็นคน
เราเรา
หลงเหรอวะพี่
ไม่รู้ว่ะ
พวกที่แบบหาของป่าหลงป่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าปีที่เรามีนะ คนหาของใช่แล้วก็กลับบ้านไม่ถูกอย่างเงี้ยมีนะเพื่อน
ปีเทลคนลงนะ ใช่ บางคนนี่โดนหมีทำร้ายนะ
ใช่ครับป้าระวังเพื่อนอย่าพูดถึง
ใช่ใช่
บางคนโดนหมีทำร้าย เฮ้ยแต่เข้าป่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาอะไรกินกับพี่เดี๋ยว เพื่อนเราลองกินข้าวก่อน
ใช่
เราจะกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยจะขึ้นไปป่าใหญ่นะผู้ชม
ใช่ครับทุกคน
คือแบบตอนนี้เราหิวมากๆเลยนะครับ เดินมาตั้งแต่สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วช่วงเช้าเราก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อน
ไม่ได้กินแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวก่อนเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา stop ไปที่กินข้าวเลยข้าวอีกทีนะครับอันนี้คือจะฉุกเฉินมากๆเลยนะครับพี่พี่
ใช่ครับ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน
เรากับข้าวมานะ
จากฉุกเฉินนะครับมีแกงหน่อไม้
นี่
แล้วก็ผักไก่นะพี่พี่แล้วก็ไข่เพื่อนนี่ นี่เลยนี่นะใช่ครับเนาะคือแบบเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยนะครับ
อ่าครบนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
อะไรเรียกวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันเฮ้ยมันถึงมีดมาวะใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยระวังระวัง
พี่ครับพี่
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่คนแถวนี้ครับพี่ ผมหลงทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่
เขาหลงทางแต่เมื่อ
เฮ้ย
ทางออกอยู่ทางไหนครับ
คืนแล้วเพื่อน
ผมหิวน้ำมากเลยพี่
อ๋อ
เฮ้ยเอาน้ำให้ก่อนดิ
หิวน้ำ เดี๋ยวเราไปหนึ่งไปหนึ่งน้องวางมีดก่อน วางมีดวางมีด
อันตรายด้วย
เหมือนอ๋อน้องเขาบอกว่าหลงทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม
ครับ
เนาะคือหาหาอะไรมาหาเห็ดใช่ไหม
หาหน่อไม้ครับผม
ใช่ครับ คือแบบเพื่อนหลง
หลงป่ามาแล้วเนี่ย
น้องน้องหลงมาไหมพี่ เพื่อนลองไปคุยกับอ่าน้องหน่อยดิอายุอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเจ็ดแล้วพี่
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
มามาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากฝั่งนู้นพี่ ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่
อ๋อ คือแบบยุงเยอะมากนะผู้ชม
แล้วพี่คนที่ไหนครับเนี่ย
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
ไม่ใช่คนแถวนี้หมู่บ้านไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นแล้วพี่
ฝั่งนู้นเหรอ น่าจะคนน้ำหนักปะใช่ครับผมน่าจะห้วยน้ำหนักนะผู้ชม
เออน่าใช่ น่าเป็นอุม
ใช่ครับใช่ห้วยน้ำหนักไหม
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ
ครับ
ใช่ครับห้วยน้ำหนักโอ้โหไกลมากเลย
ไกลมากเลยนะเนี่ย
อืม
คือแบบ
ลงมาอย่างไกล
เดินมาห้วยน้ำหนักกับ
เป็นวันเลยนะนะไกล
ถึงนี่นะ
กับที่นี่ไกลมากๆเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหไปเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
อยู่นะพี่ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนมา
หิวข้าวไหม
หิวครับพี่
คือแบบน้องหลงทางนะผู้ชม อ่าเดี๋ยวกินข้าวกันเลยไปเฮ้ยเพื่อนถือถือกล้องถือกล้องถือกล้อง
อ๋อ
มาเดี๋ยวนั่งเลยนั่งเลยแล้วจุดไฟก่อนเพื่อนมีมีไฟแชทปะคือแบบเราก็เพิ่งมานั่งเหมือนกันนะ คือแบบเราจะไปป่าดิบชื้นนะเพื่อน
ใช่ มาเจอพอดีเลย
ใช่ครับ อะหิวข้าวไหม
มันก็จะดีใจนะเขาเจอเราอะ
หรือว่าจะรีบกลับเลย
นี่เดี๋ยวให้วิชัยคุยนะ
รีบกลับกันไหม
รีบกลับก็ได้ครับพี่
อ๋อรีบกลับก่อน เพราะว่า
คิดถึงบ้านครับพี่
เหมือน คิดถึงบ้านโอเคเดี๋ยวเราพาน้องกลับก่อนท่านผู้ชม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บของกันนะ
ไป
เดี๋ยวเรากลับไปส่งน้องกันครับ
เดี๋ยวเรากลับไปส่งดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกินข้าวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางเมื่อกี้นั่นแหละมาทางเมื่อกี้นั่นแหละไปหนึ่งไปหนึ่งอะถือ
เพราะว่าเราคงกินข้าวไม่ทันแล้วแหละเดี๋ยวเราไป
ที่แล้วลงมาคืนหนึ่งนี่โอ้โห
แต่ว่าน้องมีน้องมีน้ำแล้วนะ
ส่งน้องกันก่อนนะครับ
ลงมาคืนหนึ่งนี่ถือว่านานเลยนะ
มาถึงถึงถึงไปเดี๋ยวเราพาน้องกลับบ้านกัน
ไปหยิบกระเป๋านะทุกคน
อันนี้น่าจะเป็นลุงนะพี่พี่ไปเดี๋ยวไปเอานำทางเลย
ได้ให้เรียกน้ำให้ก่อนเลย
เพื่อนนำทางเลยเพื่อนไปเดี๋ยวตามคณะไปเลย ก็เป็นเป็นคนไทยหรือว่าเป็นกะเหรี่ยงผมก็ไม่รู้นะครับ
นี่นะ
น่าจะเป็นกะเหรี่ยงที่พูดไทยได้ครับผมเป็นกะเหรี่ยงไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะท่านผู้ชม
เราก็จะเดินกลับทางเดิมเลยนะ
คือแบบเขาต้องแบบ
เข้ามาอีกหมู่บ้านนะ
ปิด หมวกหรือเปล่า เพราะว่ายุงเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเขาไม่มียากันยุงแน่ๆเลย
ไป
คือแบบพาเขากลับบ้านก่อนไปเล่นระวังนะโอเคเดี๋ยวเราเราพาเขารีบกลับบ้านก่อนท่านผู้ชม
จะพาเขากลับบ้านก่อนนะ
เพราะว่าเหมือนเขาจะคิดถึงบ้านแล้วนะท่านผู้ชมถือมีดมาผมก็ตกใจเหมือนกันนะว่าจะมา
ตกใจเลยครับเจอมีดที
ผมนะ
คิดว่าคนมาปล้นแล้ว
แม่ดีนะที่ที่ที่น้องเขาพูดนะว่าช่วยด้วยให้พากลับบ้านหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับมันเขาก็หลงมาเลยท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หาเห็ดหาเห็ดโคนนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็หาหน่อไม้นะผู้ชม
นี่เราก็ต้องเดินลงไปไกลอยู่นะ
คือแบบในกระเป๋าเขาน่าจะได้หน่อไม้ด้วยนะ นู่นเลยนะพี่นะเดี๋ยวต้องเดินลงไปไปเลยนะครับก่อนจะถึงทาง
ดูครับ
นี้นะ
ไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งน้องกันดีกว่า
ไปเล็กเดี๋ยวพาพาเขาไปเลยถึงเขาจะ
ทางนี้ทางนี้
หิวน้ำมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่หิวข้าวนะ
นี่
เขาน่าจะกลับไปกินข้าว
เขาหิวน้ำนะ ตอนนี้เราคิดถึงบ้านด้วยครับ ทุกคน เขาน่าเดินมาไกล
ที่ที่ตอนนี้ยัง
จากหมู่บ้านอื่นเลยนะ
ไม่ไกลนะครับ แต่ว่าเขาหาทางไม่เจอนะท่านผู้ชมก็เลยพาเขากลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเรื่องการเดินทางต่อเนี่ยเราต้องเจอกันคลิปหน้านะพี่เรา
เดี๋ยวผม
คลิปหน้านะครับ
เดินทางต่อนะตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เราทำภารกิจส่งอ่าน้องหลงทางก่อนนะครับพี่พี่ๆ
ผมขอไปส่ง
ก็เป็นกระเหลี่ยงด้วยกันนะ
ขอไปส่งเขาก่อนนะเพราะไม่รู้ว่า
จะพาเขากลับบ้านก่อน
ตอนเนี้ย ครอบครัวเขารอนานหรือยัง
ไม่คือแบบ การที่เราเดินทางไกลแล้ว ไม่ชินพื้นที่อย่างเงี้ยมีโอกาสหลงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่พี่น้องเปล่านะ
ใช่ครับ มีสิทธิ์หลงนะครับ
ขนาดเรายังงงเลยนะครับ ดีเป็นถิ่นเรานะเราก็เลยรู้เส้นทางนะท่านผู้ชมก็พาน้องกลับบ้านก่อนนะครับพูดไม่ครับไม่เลยนะครับมากเลยอะแต่เล็กเจอเส้นทางยัง
เจอแล้วเจอแล้วเหนื่อยไหม
คือแบบไกลมากๆเลย
โห
ตอนนี้ก็เพื่อนเล็กผมก็เจอเส้นทางแล้วนะ
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นเส้นทางไปเลยนะ
ระวังนะพี่ คือแบบเขามาไกลมากๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพากลับบ้านก่อนนะครับเพื่อเรา
โอเคครับถ้าผมถึงข้างล่างแล้วผมจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนะ
เรา
เพราะตอนนี้ผมต้องเดินไปส่งแล้วมันลำบากด้วยครับ
แล้วก็เรามาวัน ที่มาเจอกับ
โอเคครับทุกคนเจอกันข้างล่างนะครับ
น้อง ข้าง
ขนาดเมื่อกี้ผมยังหลงเลยนะทุกคน
วันนี้แบบ เจอคนหลงทาง
ผมยังหลงทางเลยนะ
ก็ไปส่ง
ขนาดเป็นคนพื้นที่นะ
กำหนดต้นทางนะครับเนาะ
นี่ มันจะมีเสาหลักนี่ถือว่าใกล้ถึงหมู่บ้านละ
ไกลอยู่นะชม
แล้วรถจอดไว้ไหนอะ
ผมไม่
ต้องไปส่งไหม
ผมเดินมาครับพี่
เดินมา
อ๋อ เดี๋ยวเราไปส่งดีกว่า
ก็ไปส่งกันแหละเพื่อน
ใช่ใช่
เราได้เอาโทรศัพท์มา
ไม่เอาได้เอาอะไรมาไหมพี่
ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย เดี๋ยวเราไปส่ง อ่าน้องสองคนก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวเราส่งดีนะเราเอารถมาสองคันนะครับ
ใช่ครับ
คือแบบปิดหน้าปิดตามาผมนึกว่าโตนะนะ
นึกว่าโจรนะครับทุกคน
แต่เขามา
ตกใจเลยแต่เขามา
ยิงเขา ไม่วางนี่
ขอความช่วยเหลือนะมาความช่วยเหลือ
ก็ อันตรายนะครับ
ตอนนี้ก็
เรา
เริ่มลงมาถึงข้างล่างอะ
พากลับไปส่งน้องที่บ้านก่อนนะพี่พี่โอเค ตอนนี้เราออกมาจากต้นทางแล้วแหละไปเพื่อน
เราเดินมาไกลอยู่นะ
ใช่ครับไกลมากๆเลย
ตอนนี้ก็เราก็ได้ออกมา
แป๊บ
โอเคเดี๋ยวเราพาเขากลับบ้านก่อนนะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งน้องก็สองคน
จำเบอร์จำเบอร์จำเบอร์นะอ่าได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ท่านผู้ชมเขาจำเบอร์ใครไม่ได้เลยเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปส่งเขาให้ถึงบ้านเลยนะ
ผมไม่มี อ๋อผมไม่มีโทรศัพท์
เพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรมาเลยอะเขาหลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ไม่เจอหน้าวะให้แจ๊ขอถอนหน้าก็เกรงใจหน้าแล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวเรากลับกันเลย
ครับ อันนี้เราก็ได้ลงมาถึงข้างล่างตีนเขาแล้ว
หรือว่าอะไรสักอย่างนะ
นี่
เนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ไปส่งน้องนะ
ใช่ มาเจอแบบบังเอิญเลยนะ
ไป ใช่ครับ คือแบบเขาวิ่งมาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช่
ผมก็นึกว่าโจรนะ
แบบเราก็ตกใจหมดแล้วพี่นะเราก็ป้องกันตัวไว้โอ้โหเขา
นี่ครับ
คือแบบ
ถือมีดมาด้วยอะ
ใช่
ช่วงนี้เขาป่าชอบเจออะไรแบบแปลกๆนะเพื่อน
ต้องระวังตัวด้วยเรา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
นั่งพักก่อนก็ได้
ตอนนี้ก็กำลังเดินป่าดีๆขึ้นเลย
นี่ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ
แต่ว่าดังมันเออเจอ
ให้เขานั่งพักก่อน เพราะเราเดินมาไกลด้วย
เจอน้องสองคนนะครับผมหลงทางนะอ๋อทำหมวกกับเพื่อน
ก็อาจจะมี
หาหน่อไม้ได้ไหม
บ้างนะพี่นะ
ได้นิดหน่อยครับพี่
หาเห็ด
ก็ตอนนี้ก็เราก็ได้อยู่บนตีนเขาแล้วนะ
อืม
ดูครับ โอ้โห
ที่เขา
เหมือนเขาไม่เปิดหน้าให้เราด้วยแหละ เขากลัวเขาไม่ใช่เขา
เขาก็อายเพราะเราถือกล้องไง
เออไอ้กล้องไงผมว่า
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะปิดเพียงเท่านี้นะครับพี่เดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าเขาก็ไม่ดีนะครับผม
เดี๋ยวเราจะปิด ใช่ครับ
เขาอาจจะเขินหรือว่าอายนะ เพราะว่าเราถ่ายกล้องไม่ดี
ใช่
น้องพี่ๆเนาะโอเคครับผมวิชัยนะครับ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็น้องเปานะครับ ผม
ครับผม
จะไปส่งน้องสองคนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปไปส่งด้วยป่ะ
ใช่ครับ ได้ได้ไปส่งคลิป
ได้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
ถ่ายคลิปไปส่งด้วย ใช่ครับ
ไปครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็กลับไปส่งน้องกัน
ไปครับ ต้องขอไปตัวไปส่งน้องเขาก่อนนะครับ เพราะเขาน่าจะไม่ได้กินข้าวมา ไปครับ เขารีบกลับด้วยแล้วครับ ครับ
เออวิ่งกลับไปแล้ว
วิ่งกลับไปแล้วนะ
คือแบบ
ลืมจากที่เราพักกินข้าวเมื่อกี้นะเราจะกินข้าวเมื่อกี้
เออ เป็นห่วงอะนะ นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับเขาก็ถอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เราจะไม่ถ่ายหน้านะพี่ๆเดี๋ยว
ใช่
เขาอาจจะกดหรือว่าไม่พอใจนะครับผมนะมันอาจจะผิดอะไรสักอย่างนะครับ
ใช่แบบนี้ละ
โอเคเดี๋ยวเราพาน้องกลับไปส่งบ้านก่อนนะครับผม
ใช่เดี๋ยวเราตอนนี้เราต้องรอเปาก่อนนะ เพราะว่าเปาต้องขึ้นไปไกลเลย
ใช่รอเปาก่อน เดี๋ยวเรานั่งรอเปาเปาก่อนนะครับ ก็ไกลอยู่นะ
นี่
แต่ว่า
ขึ้นไปไกลอยู่
คนเดียวน่าจะปลอดภัยแหละมั้ง
ใช่
เพราะว่าเราก็เป็นเจ้าถิ่นนะพี่แล้วก็วิบรรยากาศวันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยสวยไหมแม่
บรรยากาศลมพัดเย็นอยู่ครับ
คือแบบลมพัดตลอดเลยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นปะโคตรเย็นเลยนะพี่ๆถ้าถ้าพี่ๆได้มาเที่ยวนะโอ้โหแบบ
ใช่ ดูครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ
ดีสุดๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอันนี้กันเลยเพื่อนเดี๋ยวรอรอเปาไปส่งน้องเลยนะ
ใช่ รอเปานะครับใช่ครับ
แล้วก็แบบเขากินน้ำใหญ่เลยท่านผู้ชม
ใช่ แบบว่าเขาน่าจะไม่ได้กินน้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยเมื่อวานแล้วด้วย
เขาบอกกินน้ำก่อน ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าน้ำหมดตอนไหน โอเคครับ เดี๋ยวผม รอเปาแล้วผมก็จะกลับไปส่งเขาเลยนะครับ ทุกคนครับ
เหนื่อยนะ
แถวบ้านมาหาหน่อไม้นะ
ดูใส่รองเท้านะพี่ไปหาไปหาที่ไหนเนี่ยข้างบนใช่ป่ะคือแบบเด็กที่นี่ขยันมากๆเลยท่านผู้ชมนะเพื่อนนะ
นี่ ขยันมาก
ชื่อขยันหาหน่อไม้นะท่านผู้ชม
ไปหาหน่อไม้กัน
ส่วนเราก็ขยันนะเพื่อน
ใช่
ขยันได้ <laughs> คือแบบเขาขยันจริงนะพี่เด็กที่นี่นะครับผมเนาะแล้วก็เราก็โตมาในฐานะ
อืม ใช่ครับ
ที่หากินนะหาของป่ากินนะครับ
เราก็โตมาตั้งแต่เด็กนะ
คือแบบ
หาของป่านะ
ใช่แล้วก็ คือแบบบรรยากาศนี่ยังไงก็สวยเพื่อนนะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็น้องเปายังไม่มาไม่ถึงสักทีเลยนะครับ
โห ขึ้นไปไกลอยู่
คือพี่
ไม่ก็ลงอีกคนแล้วมั้ง
คือพี่ๆสองคนนี้ก็น้องๆสองคนนี้ก็รอเรานานแล้วนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวรอน้องปอกลับน้องเปากลับมาก่อนนะพี่
น้ำเปากลับมาก่อนนะ
อ๋อแล้วก็ฝนจะตกด้วย
รอกันนะครับ
รอกันนะน้อง
ครับผม
อ๋อรอได้นะคือแบบโดนยุงกัดเละนะท่านผู้ชม
โอ้ลงแน่เมื่อคืนแล้วเขาอยู่ยังไง
ใช่เมื่อคืนนอนที่ไหนนะ
ผมคิดแบบ
ผมหานอนแถวใต้ต้นไผ่เฮ้
อืมใต้ต้นไผ่เห็ดท่านผู้ชม
นี่มีโพรงหิน
มีโพรงหิน
มีพง พงหินอยู่
อ๋อ
คือแบบ
นอนในโพรงหิน
การการที่เราจะไปหาหน่อไม้ที่ถิ่นคนอื่น ถ้าเราไม่รู้จัก
ใช่ ถ้าเราเริ่มจากพื้นที่
ที่นะแย่เลยนะผมผมบอกเลยนะ
มันก็จะหลงได้ครับ หลงง่ายมาก
ใช่ครับ
แบบเราไปหาที่หมู่บ้านเขา
คือ
เราก็มีสิทธิ์หลงเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะเราไม่ชินกับพื้นที่
ใช่คือแบบบรรยากาศวันนี้แจ่มมากๆเลยเพื่อนสวยปะ
ใช่ สวย
สวยนะ
ฝนก็เริ่มตกไปปล่อยแล้ว
คือแบบ ใช่โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปไปที่ไปส่งน้องก่อนเลยนะพี่
น้องก่อนนะครับ
วันนี้ก็ถึงว่าเรามีงานทำเลยเนาะ
ใช่
ไปส่งโอ้ใช้เวลานานอยู่นะบ้านอยู่ไกลไหมอยู่บนดอยเลยใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ใช่ใช่นะผู้ชม คือเมื่อกี้เขาถอดหน้าแล้วนะเบากลับมาแล้วนะท่านผู้ชม
บ้านอยู่บนดอยนะ
เจอเปล่า
อ้าว เจอ
เจอไหมไหนไปเก็บไว้ไหนอะ
ว่าแล้วต้องดื่มตรงนั้นนะครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันกันเลยนะครับ
ก่อน
เดี๋ยวก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้
ใช่ครับ
ไปพี่น้องไป
ไปไปไปเดี๋ยวฝนตกแรงยิ่งกว่านี้ ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปตอนที่กำลังไปส่งเขาเลยนะ
บรรยากาศดีมากๆเลยท่านผู้ชมขับรถดีนะเพื่อนไหวปะ
ไหว ไป
คือแบบไปทางไกลมากๆเลยนะเพื่อน คือแบบสิบนาทีนี่ถือว่าไม่ได้ใกล้เลยนะ
ใช่
สิบถึงสิบห้านาทีแต่เราก็พาไปส่งเขาก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่มีโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องที่จะติดต่อ แล้วก็มดเนี่ยกัดผมนะครับโอ้ยมดกัดเพื่อน
กัดเหมือนกัน
กัดปะ
กัด
มดกัดครับผู้ชม แต่เราตัดตัดตัดไปที่ถึงเลยนะเพื่อนนะ
ตัดไปที่หนึ่งเลย
เพราะว่าถึงก็อย่างนี้ลำบากมากๆเลยนะผู้ชม
ใช่ ใช่ลำบากด้วยครับ
อ่ะ
ในทางมันก็ไม่ได้ดีเลยนะตอนนี้
นี่ก็จะเป็นระหว่างทางนะพี่ๆสวยมากๆเลยนะครับก็มาถึงแล้วนะพี่ๆ
โอเคนะครับเราก็มาถึงแล้วนะ
ก็โอเคครับขอบคุณครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับเลยเพื่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราต้องทำงานต่อนะ
ใช่ครับ
ไปเพื่อนเดี๋ยวเรากลับกันเลย
เขาเป็นพี่น้องกันนะทุกคน
พี่น้องกัน
ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอกลับ
เฮ้ยมี
ก่อนนะครับพี่เรีย
โอเคครับ เดี๋ยวเราขอตัวกลับกันก่อนนะครับ เราก็ได้ส่งถึงที่บ้านเขาแล้วนะครับทุกคน